สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเยอรมัน ชาวเวียดนามและชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติเยอรมนีไป 1-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL 2023 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2023 สนาม 2 กลุ่ม 4 ที่กรุงบราซิเลีย ประเทศบราซิล ระหว่างวันที่ 15-19 มิถุนายน 2566 โดยสนามนี้ประกอบด้วย ไทย สหรัฐอเมริกา เยอรมนี เซอร์เบีย และโครเอเชีย วันที่ 15 มิถุนายน 2566 เวลา 3:30 น.ทีมชาติเยอรมนีพบกับทีมชาติไทย ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทย แพ้ให้กับทีมชาติเยอรมนีไป 1-3 เซต ด้วยคะแนน 20-25 13-25 25-19 และ 23-25 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป คืนวันพฤหัสบดีที่ 15 มิถุนายน 2566 เวลา 23:45 น.ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา
ไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา
ต้องทำอะไรให้ชัด ทั้งการวางแผน การอ่านเกม และมองเป้าหมายให้ชัดตั้งแต่แรก เลือกไฮยาเทีย น้ำตาเทียมคุณภาพของคนไทย
มีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนต
ช่วยบรรเทาอาการแสบตา
และตาล้าชั่วคราว รวมถึงอาการตาแห้ง
เพียงบิดฝาจุกและหยอด ไฮยาเทียจะกระจายตัวเป็นชั้นเคลือบใส เพื่อปกป้องผิวของดวงตาคุณ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเยอรมัน ชาวเวียดนามและชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติเยอรมนีไป 1-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL 2023 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวเยอรมันกันก่อนเลยนะครับ โดยชาวเยอรมันท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ว้าว ยินดีด้วยนะสาวๆ จงทำมันต่อไปมุมมองท่านต่อมาครับ ยินดีด้วยนะ จากเมืองดูเรน รักษาฟอร์มเอาไว้ต่อไปนะ เยี่ยม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เก่งมากสาวๆ ยอดเยี่ยมเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ยินดีด้วยนะสาวๆ เป็นการหักมุมกลับมาอีกครั้ง และมุมมองของชาวเยอรมันท่านสุดท้ายกล่าวว่า หลับไปในช่วงต้นเซตที่ 3 แต่ก็แสดงให้เห็นถึงสปิริตในการต่อสู้ในเซตที่ 4 และการทำคะแนนจากการบล็อกที่สำคัญของเคสเนอร์ในช่วงเวลาคับขัน ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติเยอรมนีไป 1-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL2023 กันบ้างนะครับ โดยแอดมินเพจเวียดนามได้โพสต์เอาไว้ว่า ทีมชาติไทย 1-3 ทีมชาติเยอรมนี 20-25 13-25 25-19 และ 23-25 ถือเป็นเกมที่ดีในเช้าวันนี้ เยอรมนีมีเกมที่ดีมากในวันนี้ และบอลแรกที่สวยงามทำให้พวกเขาโจมตีได้อย่างหลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คู่ middle blocker ทำคะแนนได้เป็นกอบเป็นกำ ส่วนคู่ outside hitter ของไทย มีปัญหาการรับบอลแรกทั้งเกมทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นไม่สูงมากนัก ทีมไทยฟื้นกลับมาได้ในเซตที่ 3 ทำให้การแข่งขันน่าตื่นเต้นเร้าใจมากขึ้น ส่วนในเซตที่ 4 เล่นกันอย่างสูสี แต่ก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดาย วันนี้ทัดดาวสร้างสมดุลให้กับทีม โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ด้วยการทำไป 15 คะแนน ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม ส่วนพิมพิชยา ฟอร์มตกลงไปใน 2 เซตแรก แต่ในช่วงกลางเซตที่ 3 เป็นต้นไป เธอทำผลงานได้ดีขึ้น ในวงเล็บ วันนี้พิมพิชยาทำผมทรงเดียวกับคิวชิงเลย บอลแรกของทีมไทยทำได้ไม่ดีนักในวันนี้ และดูเหมือนว่า time zone ที่บราซิล จะค่อนข้างแตกต่างจากที่ประเทศไทย ในวงเล็บ เวลาเดียวกับเวียดนาม ดังนั้นผู้เล่นทุกคนจึงดูอ่อนล้าอยู่เล็กน้อย โดยสถิติการแข่งขันเป็นดังนี้ ทีมไทย ทัดดาวนึกแจ้ง 15 คะแนน คิดเป็น 52.1% และ 2 บล็อกชัชชุออนโมกศรี 9 คะแนน คิดเป็น 29.1% และ 2 บล็อกพิมพิชยาก๊กรัม 8 คะแนน คิดเป็น 40% และ 1 บล็อก วิภาวีสีทอง 6 คะแนน คิดเป็น 25% และ 1 เอสหัตถยาบำรุงสุข 5 คะแนน คิดเป็น 57.1% และ 1 บล็อก และอัชราพรคงยศ 3 คะแนน สถิติของทีมเยอรมนี คามิล่าไวโซ 15 คะแนน คิดเป็น 48% 3 บล็อกและ 1 เอส มารีเชลโซ 14 คะแนน คิดเป็น 50% 2 บล็อกและ 1 เอส ฮันนาออตมัน 11 คะแนน คิดเป็น 36% 1 บล็อกและ 1 เอส ลีน่าสติกรอต10 คะแนน คิดเป็น 50% ลีน่าอัลสไมเนอร์ 6 คะแนน คิดเป็น 23.5% และ 2 บล็อกส์ และเปียเคสเนอร์ 4 คะแนน จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวสั้นๆว่า วันนี้ทัดดาวเล่นดีเลย จากนั้นแอดมินก็เข้ามาตอบกลับใต้เมนนี้ว่า วันนี้เล่นสุดยอดจริงๆ รูปแบบของเกมถือว่ายอดเยี่ยม แต่บอลแรกของไทยวันนี้ไม่มาจริงๆ และเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ในเซตที่ 1 และเซตที่ 2 ทีมไทยเหมือนกับง่วงนอนเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ในการต่อสู้ครั้งนี้ ทีมไทยดูไม่ค่อยมีสมาธิและความมุ่งมั่นมากนัก มันดูฉาบฉวยเกินไป คอมเมนต์ถัดมากล่าวสั้นๆว่า เสียใจ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ปีนี้ทีมไทยหลุดจากท็อป 8 <laughs> ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เนื่องจาก time zone ของบราซิล มันแตกต่างกันถึง 180 องศา เมื่อเทียบกับไทยและเวียดนาม ดังนั้น สมรรถภาพทางร่างกายที่ลดลง มันจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ นึกว่าไทยจะชนะเยอรมัน 3-1 เซต แต่ใครจะคิดล่ะว่า เยอรมันจะชนะไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า แฟนชาวไทยกล่าว รู้ผลแล้วถึงกับหงายหลัง โดนบล็อกขนาดนั้น สู้ไปก็เหนื่อยเปล่า เหนื่อยใจจัง โอลิมปิกส์คืออะไร มันไม่มีเหตุผลเลย สกอร์ เยอรมนี 3-1 ไทย มุมมองท่านต่อมาครับ ปีนี้หายนะมาเยือนเร็วเกินไป ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เดี๋ยวจะเอาชนะอเมริกาและเซอร์เบีย 3-2 หรือว่า 3-1 เซต นั่นคือสิ่งที่แฟนชาวไทยพูด แต่ฉันก็ไม่แน่ใจนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ time zone ของบราซิล มันแตกต่างจากอาเซียนหลายชั่วโมงเลย ดังนั้นตัวแม่ของไทยจึงดูง่วงนอนมาก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ฉันรู้สึกพอใจมากในวันนี้ ผลการแข่งขันถือว่าไม่เลวเลย ไม่เสียแรงที่ตื่นมาดูตอนตี 4คอมเมนต์ท่านมาครับ นุสรากล่าว นักกีฬารุ่นนี้แข็งแกร่งกว่าพวกเรา ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ในเซตที่ 2 ดูเหมือนว่าทีมไทยจะง่วงนอน จะสู้ยังไงต่อไป โอลิมปิกส์ดูจะไกลเกินเอื้อม ส่วนการติดท็อป 8 ของ VNL แทบจะมองไม่เห็นทางเลย มุมมองท่านต่อมาครับ วิภาวีโดนบล็อก รู้ได้ทันทีเลยว่า เยอรมนีจะชนะในเซตที่ 4 คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไม่ได้คาดคิดเลยว่า เยอรมันจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมเยอรมนีกำลังฟังโค้ชเฮเนนทะเลาะกับไวโซและรู้สึกว่าไวโซจะมีความแค้น การต่อสู้ในครั้งนี้เป็นการต่อสู้ของตำแหน่ง middle blocker ของทั้งสองฝ่าย จากนั้นก็มีคนเข้ามาตั้งคำถามว่า สถานการณ์นั้นมันเกิดอะไรขึ้นหรอ แล้วเจ้าคอมเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า คือว่าไวโซไม่สามารถบล็อกทัดดาวได้ทำให้เธอโดนโค้ชด่า ในขณะที่เธอก็บล็อกได้ 3 คะแนนแล้ว ปีนี้ทั้งทีมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อปีที่แล้วพึ่งพาแต่ออตมันเท่านั้น ต่อมาเม้นบนก็เข้ามาตอบกลับว่า ในบางสถานการณ์ที่มีการเล่นบอลเร็ว จะต้องมีการปรับรูปแบบการเล่นอย่างหนัก เพื่อทำลายบอลแรก ในช่วงปลายเซตที่ 4 เยอรมนีเริ่มโจมตีหนักขึ้นเรื่อยๆทำให้มิดเดิลบล็อกเกอร์ของไทยหมดแรง ดังนั้นจึงพ่ายแพ้ไปในที่สุด ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้สั้นๆว่า ทัดดาวเล่นได้ดีเลยทีเดียว และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ฉันมีความรู้สึกว่า สาวไทยจะถูกสาวเซอร์เบียทุบ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้กับทีมชาติเยอรมนีไป 1-3 เซตในศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL2023 กันบ้างนะครับ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมไทยน่าจะหลุดจาก top 8 ไปแล้ว จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ประเทศไทยอยู่แค่ในอาเซียนจริงๆ และเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า เช่นเดียวกับฟิลิปปินส์ ต่อมาเมนต์บนก็เข้ามาตอบกลับว่า ฟิลิปปินส์แค่ในอาเซียนยังสู้ยากเลย <laughs> อินโดนีเซียมักจะเหนือกว่าฟิลิปปินส์เสมอ มุมมองท่านต่อมาครับ ถือว่าไม่เลวเลยนะ ไทยแลนด์ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า น่าเสียดายในเซตที่ 4 ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ น่าเสียดายมาก เกือบจะมีเซตที่ 5 แล้ว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทยหลุดจาก top 8 ไปแล้ว และคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายครับ ลุยไปเลย เยอรมัน ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit www.volleyballworld.com ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเยอรมัน ชาวเวียดนามและชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติเยอรมนีไป 1-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL2023 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ